วงการ อีสปอร์ตไทยไปสู่จุดสูงสุดนะครับเมื่อเราคว้าเหรียญทองและเหรียญเงินในเกม อี เอ เอฟ ซี หรือว่าชื่อเดิมก็คือ FIFA Online สี่ ในศึกเอเชียนเกมครับประเทศไทยเนี่ยก่อนหน้านี้เนี่ยเราก็ถือว่าเป็นหนึ่งในสุดยอดของ FIFA Online อยู่แล้วนะครับแต่ว่าในเอเชียนเกมครั้งนี้เนี่ยบอกตรงๆว่าก็ไม่ง่ายเพราะว่าเราต้องปะทะกับต้นตำรับของเกมนี้อย่างเกาหลีใต้ครับซึ่งคนที่คว้าเหรียญทองให้กับประเทศไทยเนี่ยมีชื่อว่าธีเดช ทรงสายสกุลนะครับหรือว่าชื่อในเกมก็คือ ที ดี Keane ครับส่วนคนที่ได้เหรียญเงินเนี่ยชื่อพัฒนศักดิ์วรนันท์ชื่อในเกมคือจุ๊บจุ๊บครับสำหรับ ที ดี Keane เนี่ยตัว ที ดี ก็ย่อมาจากชื่อจริงของเขาก็คือธีเดชนะครับส่วนคีนเนี่ยก็มาจากชื่อเล่นก็คือคีนนะครับคุณพ่อของ ที ดี Keane เนี่ยมีชื่อว่าพี่เม้งนะครับชุมพจน์ทรงสายสกุลเป็นนักข่าวกีฬาชื่อดังครับที่เป็นนักพากย์ฝีมือเยี่ยมนามปากกาตอนเขียน Star Soccer ก็คือ Summer Hill นะครับนักเตะที่เขาชอบก็คือรอยคีนครับซึ่งก็เอาแรงบันดาลใจจากนักเตะที่ชอบเนี่ยเอาไปตั้งเป็นชื่อลูกนั่นเองนะครับส่วนตัวผมเองเนี่ยเคยทำงานที่สยามสปอร์ตมาก่อนใช่ไหมครับแล้วผมก็เคยพากย์บอลกับพี่เม้ง Summer Hill ด้วยครับพี่เขาเนี่ยเป็นคนเก่งครับและก็เป็นคนที่เตะบอลในสนามด้วยนะครับดังนั้นเนี่ยจึงเข้าใจแท็กติกอย่างลึกซึ้งเพราะว่าเขาเนี่ยเป็นคนที่เล่นฟุตบอลจริงๆนะครับดังนั้นก็ไม่แปลกอะไรครับที่ลูกชายเขาจะหล่นไม่ไกลต้นจากคุณพ่อนะครับสำหรับ ที ดี Keane ครับเรียนที่โรงเรียนมัธยมบดินทร์เดชานะครับได้เกรดเฉลี่ยระดับ สาม กว่ามาตลอดครับในช่วงที่เรียนมัธยมนี่เองครับที่ ที ดี Keane เนี่ยเริ่มลงแข่งขันเกม FIFA Online ครับและมีฝีมือที่โดดเด่นชัดเจนมากๆทั้งๆที่อยู่แค่ระดับมัธยมนะครับแต่ฝีมือของเขาเนี่ยต้องบอกว่าอยู่ในเลเวลตัวแทนประเทศไทยได้แล้วนะครับนั่นทำให้มหาวิทยาลัยธุรกิจบัณฑิตครับให้ทุนการศึกษา ที ดี Keane เป็นระยะเวลา สี่ ปีเต็มครับโดยเรียนคณะออกแบบสร้างเกมและคอมพิวเตอร์กราฟิกก็ถือว่าตรงสายกับความชอบของเขานะครับ ที ดี Keane ครับลงแข่งขันในระดับนานาชาติตั้งแต่อายุ สิบเจ็ด ปีครับจนถึงปัจจุบันเนี่ยเขาอายุ ยี่สิบห้า ปีแล้วนะครับในช่วงเวลา แปด ปีที่อยู่ในวงการเกม FIFA Online เนี่ยสามารถคว้าแชมป์รายการใหญ่ได้ถึง หก รายการครับโดยแชมป์ล่าสุดก็คือรายการ FIFA E Continental Cup ก่อนที่เอเชียนเกมจะเริ่มนี่เองนะครับรายได้ของ ที ดี Keane เนี่ยในปัจจุบันก็มีการคำนวณกันว่าเขาเนี่ยได้เงินไปแล้วประมาณ หนึ่งแสนเจ็ดหมื่น ดอลลาร์ครับหรือประมาณ หก ล้านบาทไทยครับนี่แค่เงินรางวัลนะครับยังไม่รวมรายได้จากทางอื่นๆเช่นเงินจากโฆษณาหรือว่าจากยอดวิวในโซเชียลมีเดียครับมีการตีกลมๆว่า ที ดี Keane เนี่ยน่าจะทำรายได้ประมาณ สิบ ล้านบาทแล้วนะครับเป็นหนึ่งในเกมเมอร์ชาวไทยที่มีรายได้มั่นคงมากๆทีเดียวครับสำหรับเอเชียนเกม สองพันยี่สิบสอง ที่หางโจวนะครับในการแข่งขันกีฬา อีสปอร์ตนะครับมีหนึ่งชนิดเกมครับที่ถูกจัดให้ชิงเหรียญทองด้วยก็คือเกม FIFA Online นี่เองครับซึ่งประเทศไทยเนี่ยส่งตัวแทนมาสองคนก็คือ ที ดี Keane กับจุ๊บจุ๊บนะครับซึ่งทั้งคู่เนี่ยอยู่คนละสายครับ ที ดี Keane เนี่ยอยู่สายบนครับชนะรวดมาทุกนัดจนเข้าชิงได้สำเร็จส่วนจุ๊บจุ๊บเนี่ยแพ้ไปหนึ่งเกมครับแต่ว่าตามกฎของ อีสปอร์ตคนแพ้เนี่ยจะมีสิทธิ์แก้ตัวได้หนึ่งนัดหรือที่เราเรียกกันว่าหล่นมาแก้ตัวใน loser bracket นะครับซึ่งจุ๊บจุ๊บเนี่ยไม่ใช้โอกาสให้เสียเปล่าครับเอาชนะคู่แข่งได้ทุกคนจนพลิกสถานการณ์เข้าชิงกับ ที ดี Keane ได้สำเร็จนะครับจริงๆแล้วทั้งสองคนเนี่ยถือว่าเป็นเพื่อนกันอยู่แล้วนะครับในระดับสโมสรเนี่ยก็อยู่ในสังกัดเดียวกันก็คือทีม FaZe Clan ครับแต่เกมนี้เนี่ยถือเป็นศึกแห่งศักดิ์ศรีครับที่จะวัดกันเลยครับว่าใครจะเป็นผู้ชนะและคว้าเหรียญทองในท้ายที่สุดครับกฎการแข่งขันของเกม FIFA Online ครับก็เรียบง่ายนะครับใครชนะสองเกมก่อนเป็นฝ่ายชนะแมตช์นะครับและ ที ดี Keane ครับก็เอาชนะไปสองเกมรวดคว้าเหรียญทองไปครองพร้อมกับเตรียมรับเงินสนับสนุนจากรัฐบาลจำนวนสองล้านบาทขณะที่จุ๊บๆครับที่ได้เหรียญเงินเนี่ยจะได้รับเงินสนับสนุนจากรัฐบาลหนึ่งล้านบาทนะครับความสำคัญของเหรียญนี้ก็คือตั้งแต่มีการจัด อีสปอร์ตในเอเชียนเกมมาเนี่ยไทยยังไม่เคยได้เหรียญทองมาก่อนเลยครับนี่คือครั้งแรกสุดที่ทำได้มันก็แสดงให้เห็นครับว่าศักยภาพของเกมเมอร์ไทยอยู่ในแถวหน้าของทวีปเอเชียเลยทีเดียวครับอีกประเด็นหนึ่งที่น่าสนใจนะครับคือถ้าเกิดย้อนกลับไปประมาณ แป ปดถึงสิบ ปีก่อนเนี่ยใครจะไปเชื่อกันว่าการแข่งขันเกมเนี่ยจะได้เป็นส่วนหนึ่งของมหกรรมกีฬาที่ยิ่งใหญ่อย่างเอเชียนเกมแต่ในวันนี้เหตุการณ์นั้นก็เกิดขึ้นแล้วนะครับเหรียญจาก อีสปอร์ตในครั้งนี้ครับต้องบอกว่าคู่ควรกับความภาคภูมิใจทุกประการทั้ง ที ดี Keane และจุ๊บจุ๊บทำได้ยอดเยี่ยมทั้งสองคนครับและนี่ก็น่าจะเป็นแรงบันดาลใจครับให้กับเยาวชนอีกหลายคนทีเดียวได้เชื่อมั่นครับว่าถ้าเกิดเราทำในสิ่งที่เรารักนะครับและก็มุ่งมั่นทำมันอย่างสุดทางจริงๆโดยไม่ยอมท้อถอยครับไม่ทำเป็นเล่นกับมันท้ายที่สุดครับก็อาจจะประสบความสำเร็จในสิ่งที่เราชอบอย่างยิ่งใหญ่แบบนี้ได้เช่นเดียวกันครับ